สวัสดีปีใหม่กับทุกๆลัคนาราศีขอให้ปี 2568 นี้เป็นปีทองเป็นปีแห่งความร่ำรวยนะครับให้กับทุกๆลัคนาราศี ดังนั้นนะครับเราก็เลยได้แนะนำนะสถานที่เติมบุญนะครับให้กับทุกๆลัคนาราศีเอาไว้2แห่งนะครับที่แรกนั่นก็คือที่จังหวัดกระบี่นะครับด้วยบารมีของหลวงปู่เนตรนะครับปีนี้อายุ100 ขวบพอดีเลยนะครับกำลังจัดสร้างพระอุโบสถอยู่นะในปีนี้นะครับใครอยากจะร่วมบุญกับท่านนะครับผมก็ได้นำ QR code ของวัดนะเอามาแสดงไว้ที่หน้าจอแล้วนะครับสามารถสแกนนะร่วมบุญกับหลวงปู่เนตรนะครับได้เลยนะวัดนี้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นวัดที่สะอาดเรียบร้อยนะเลยนะครับเป็นวัดแบบสายป่านะ อยู่ติดแบบ แม่น้ำนะครับติดทะเลเลยนะ มีแหล่งท่องเที่ยวก็คือว่าไปกราบไหว้นะพระพุทธได้นะครับไปกราบมาหาหลวงปู่เนตรได้นะรวมถึงว่า ไปไหว้พญายสมันนะครับเป็นพญานาคนะครับเป็นองค์สีฟ้าแหละนะ องค์หนึ่งนะครับไปสามารถเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับเติมบุญเติมกุศลได้นะถ้าใครผ่านไปที่จังหวัดกระบี่นะครับแล้วก็ถ้าจะสแกน QR Code ร่วมสมทบทุนสร้างพระอุโบสถก็สามารถทำได้เลยนะเงินเข้าวัดโดยตรงนะครับอีกองค์หนึ่งนะครับก็เป็นหลวงปู่อายุมากเช่นเดียวกันนะจังหวัดอุดรธานีนะครับชื่อวัดหลวงปู่เจริญนะครับอยู่วัดป่าภูวังทองนะครับเลขบัญชีเนี่ยเป็นธกส.นะกำลังจัดสร้าง โรงพยาบาลลักษณะแบบแพทย์แผนไทยนะครับอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับใครอยากร่วมบุญจัดสร้างโรงพยาบาลก็สามารถทำบุญตามเลขบัญชีที่ขึ้นเอาไว้ให้ที่หน้าจอได้เลยนะโดยที่เงินทั้งหมดนี้นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับผมเลยนะส่งตรงเข้าวัดแถมวัดและหลวงปู่ทั้งสองรูปเนี่ยนะครับไม่ได้รู้นะว่าผมเนี่ยครับเอาเลขบัญชีวัดมาให้ทุกคนร่วมทำบุญนะครับใครได้ยินคลิปนี้แล้วนะอยากจะทำบุญร่วมสมทบทุนกับทางวัดนะทั้งสร้างพระอุโบสถสร้างโรงพยาบาลก็สามารถทำได้เลยครับจะได้เฮงๆตลอดปี 2568 นี้นะครับ
สวัสดีครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปพูดหลักๆเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์นะของชาวลัคนาราศีพฤษภในส่วนของครึ่งปีแรกนะครับทั้งเรื่องเงินและก็เรื่องความรักนะครับรวมถึงภาพรวม ของครึ่งปีแรกนะเพราะว่า ดวงดาวหลักๆใหญ่ๆนะครับที่เขาจะทำการย้ายเรือนเขาจะมาย้ายเรือนประมาณช่วงพฤษภาใช่ไหมเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะว่างก่อนที่ดาวใหญ่ๆท่านจะย้ายเนี่ยนะครับเรื่องราวของดาวกลุ่มเล็กๆนะที่ทำการย้ายเรือนเร็วๆเนี่ยนะครับก็จะ ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวใช่ไหม ให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภ จึงเอามาทำคลิปนี้เนี่ยแหละนะครับดังนั้นนะครับเรามาพูดถึงการเงินกันก่อนนะ เงินเงินทองทองของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะครับ ในส่วนของ ก่อนที่จะถึงปี68นะเขาเรียกว่ามีภาวะมีความเสียหายนะออกไปในหลายทิศหลายทางเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบไป ให้บริวารช่วยเหลือต่างๆให้กับคนนู้นคนนี้รวมถึงการลงทุนอะไรใหม่ๆนะครับที่มันแบบเป็นลมๆนะมันจะมีลมๆเข้ามานะมันจะมีการลงทุนที่ยังไม่ก่อเกิดประโยชน์ต่างๆเกิดขึ้นนะครับรวมถึงการลงทุนอะไรออกไปแล้วนะครับมันเหมือนเป็นการลงทุนจริงๆที่ยังไม่ได้ผลกำไรนะกลับเข้ามา แต่พอเข้ามาสู่ในส่วนของครึ่งปีแรกนะฮะของปี 2568 นะก็ต้องบอกว่าลัคนาราศีพฤษภนะครับยังมีมุมดีๆนะที่เป็นมุมฟื้นนะของเรือนชะตาชีวิตเกิดขึ้น เพราะการเงินต่างๆนะครับถึงแม้ว่ามันจะยังไม่ได้กำลังเด่นไม่ได้กำลังใหญ่ไม่ได้กำลังที่แบบว่าเป็นที่พอใจนะให้กับพฤษภทุกคนทุกท่านแต่นะเงินต่างๆมันยังคงหมุนเวียนนะแปรเปลี่ยนกลับเข้ามาได้นะครับยังหาเข้ามาได้นะลงทุนอะไรออกไปแล้วยังมีกำไรเข้ามาได้นะพลิกฟื้นนะครับจากในส่วนของปี 2567 ที่เคยเสียไปนะมันจะกลับเข้ามานะครับเริ่มต้นใหม่ปีใหม่ฟ้าใหม่ให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นได้เป็นอย่างดี ดังนั้นเนี่ยนะครับก็เตรียมตัวยิ้มรับนะครับในเรื่องภาวะของการเงินที่มันจะทยอยดีขึ้นนะอย่างเปรียบเทียบนะอย่างสมมุติมีเงิน 1,000 ที่เสียไปในส่วนของปี 67 ปี 68เนี่ยครับเงินจะได้มายังไงเงินมันจะได้มาแบบทีละ100ทีละ200อะไรเงี้ยนะเดี๋ยวต่อไปมันก็ค่อยๆเติมเต็มกลับมาให้กับในส่วนที่มันเสียหายไปนะเพราะฉะนั้นครึ่งแรกนะครับของปี 68 นะครับบางคนเสียเงินออกไปแล้วหมดหวังแล้วนะไม่คิดว่ามันจะฟื้นกลับเข้ามาได้ไม่คิดว่าชีวิตจะกลับมาได้นะก็ต้องบอกว่า ปี 68 นะมันจะไม่เหมือนปี 67มันจะมีการแปรเปลี่ยนไปในทางที่มันดีขึ้นและดีขึ้นไปในระยะยาวๆแบบ ค่อยเป็นค่อยไปนะแบบค่อยเป็นค่อยไปแบบซึมๆแบบไม่รู้สึกอะฮะแต่มันดีขึ้นนะมันจะทยอยดีขึ้นดังนั้นใครที่เครียดนะในเรื่องของการเสียทรัพย์นะออกไปแบบไร้สาเหตุหลายๆอย่างเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า มันจะมีรอยยิ้มนะกลับเข้ามาในภาวะการเงินต่างๆนะครับให้กับชาวพฤษภนะในส่วนของครึ่งปีแรกนะครับแบบค่อยเป็นค่อยไป ทีนี้นะอีกส่วนหนึ่งพอเราพูดเรื่องการเงินใช่ไหมแล้วก็ต้องพูดถึงภาวะโดยรอบนะโดยรอบว่าภาวะเศรษฐกิจภาวะอะไรต่างๆนะครับก็ต้องเป็นตัวเตือนแหละนะว่าให้ระมัดระวังในการใช้ทรัพย์นิดหนึ่งนะเพราะภาวะโดยรอบเนี่ยนะครับเขามองจาก ทั้งดาวนะดาวพระอังคารอะไรต่างๆดาวมฤตยูที่ยังโคจรมาทำลายในเรือนของราศีพฤษภใช่ไหมเพราะฉะนั้นภาวะโดยรอบต่างๆมันยังเป็นเศรษฐกิจมันยังไม่ได้กลับพลิกฟื้นมาดีเต็มที่เต็มกำลังสักเท่าไหร่นะครึ่งปีแรกเนี่ยนะครับเป็นช่วงจังหวะแบบเสียหายนะของลัคนาอื่นๆเขานะเพราะฉะนั้นถ้าลัคนาอื่นเขาเสียหายมันก็มีผลกระทบโดยรวมมาแหละนะครับกลับเข้ามาให้กับตัวพฤษภได้ แต่พฤษภเองนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในลัคนาที่จะจับวิกฤตต่างๆนะครับแปรเปลี่ยนมาเป็นโอกาสกลับเข้ามาให้กับตัวเราเองได้นะเพราะว่าลัคนาราศีพฤษภเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า มีความฉลาดนะในเรื่องของการหาทรัพย์มีความเป็นนักธุรกิจมีสายเลือดนะมันซึมอยู่ในร่างกายอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอเราเห็นโอกาสต่างๆนะครับเราก็จะสามารถแปลเปลี่ยนวิกฤตกลับนะมาเป็นโอกาสที่ดีให้กับตัวของพฤษภเองได้แต่อย่างที่บอกกันนะว่ามันมีทางด้านของดาวมฤตยูเนี่ยนะทับลักเราใช่ไหมทับลักเราทีเนี่ยอยู่กันนานเหลือเกินนะ7 ปีเต็มนะครับแต่ว่าภาวะในลักษณะแบบนี้นะ เขาเรียกว่าเป็นภาวะของความช้าใช่ไหมเราทำอะไรแล้วก็คิดช้าๆนะคิดให้รอบคอบนะเหมือนนั่งสมาธิคิดอะไรไม่ออกนั่งสมาธินะให้มันเกิดปัญญาพอมันเกิดปุ๊บเดี๋ยวเราก็หาทางแก้ไขวิกฤตต่างๆนะครับที่ผิดพลาดไปนะให้กลับมาพลิกฟื้นชะตาชีวิตได้แถมเป็นบุญเป็นกุศลนะครับเสริมเรือนเสริมชะตานะให้กลับมาดีได้นั่นเองแถมดาวเจ้าเรือนนะครับของชาวลัคนาราศีพฤษภเองเนี่ยนะก็คือทางด้านของดาวพระศุกร์ใช่ไหมดาวพระศุกร์เนี่ยในช่วงต้นปีนะก็ต้องบอกว่าโคจรได้ตำแหน่งมหาอุด มหาอุดเลยนะแต่ว่าสูงส่งสูงสุดแต่มหาอุดเนี่ย ของพฤษภนะ สูงส่งสูงสุดแล้วต้องทำเร็ว นะทำเร็วและมีความรอบคอบมันคือโจทย์ยากไงนะมันไม่ใช่มหาอุดสูงส่งแล้วมันจะส่งผลให้แบบ เราไม่ต้องเหนื่อยมันไม่ใช่เพราะมหาอุดมันก็ต้องแบบดิ้นรนจนเต็มที่ใช่ไหม มหาอุดสูงส่งสูงสุดมันถึงจะสูงสุดตามนั้นนะและต้องอาศัยแบบความฉับไว ความฉับไว นะพร้อมกันกับความรอบคอบนี่แหละโจทย์ยากเพราะปกติฉับไวบางทีไม่ต้องรอบคอบมันมีโอกาสฟลุกแต่ครั้งนี้เนี่ยเขาเรียกฉับไวและต้องมีความรอบคอบนะเป็นช่วงจังหวะที่พฤษภเองถึงจะแปลเปลี่ยนวิกฤตนะกลับมาเป็นโอกาสได้นะเป็นการแก้ดาวมฤตยูนั่นแหละนะ ต้องอาศัยความรอบคอบนะเพราะนั้นโอกาสทองโอกาสดีๆ มีมาให้กับชาวพฤษภตลอดของครึ่งปีแรกนะพฤษภในยิ้มนะยิ้มรับในส่วนนี้ได้เลยนะครับ ใครนะครับที่จะคิดแบบขอสินเชื่อนะในกลุ่มสินเชื่อธนาคารต่างๆเนี่ยนะก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ดีมีโอกาสได้นะครับการหมุนเปลี่ยนแปรทรัพย์นะทำให้เกิดวิกฤตกลายมาเป็นโอกาสให้กับชาวพฤษภนะได้เป็นอย่างดีด้วยนะเขาเรียกว่าตัวเราเองนะต้องโคจรเข้าไปหา ความสำเร็จนะเป็นช่วงจังหวะดิ้นดิ้นแบบสุดๆอ่ะนะเหนื่อยแบบสุดๆนะแล้วความสำเร็จเงินทองต่างๆนั้นจะย้อนกลับนะครับมาให้กับชาวพฤษภนะเพราะฉะนั้น พฤษภใครดิ้นนะรับรองได้ร่ำรวยได้ตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับแต่ถ้าใครแบบปล่อยชีวิตไปตามมฤตยูนะไหลไปตามน้ำนะ เดี๋ยวมันจะกลับไม่ทันนะกลับไม่ทันเพราะถือว่าช่วงจังหวะครึ่งปีแรกนะโอกาสทองมาพร้อมกับความระมัดระวังมันไม่ได้มาแบบโอกาสแบบมาให้ง่ายๆไงแต่มันเปิดมาเต็มที่ด้วยนะเพราะฉะนั้นต้องไขว่คว้านิดหนึ่งแล้วจะได้สมหวังตามนั้น ความรักก็ เช่นเดียวกัน ความรักเนี่ยนะครับของชาวพฤษภเองนะเขาเรียกว่าความรักดีๆ นั้นมีเข้ามานะแต่มีเข้ามาในภาวะที่เรามีปัญหา นะบางทีเราเครียดอยู่มีคนมาเห็นอกเห็นใจเนี่ยคือเรียกว่าความรักที่ดีแล้วถูกไหมมีคนมาช่วยเหลือมีคนมาช่วยแนะแนวมีคนมาช่วยออกความคิดนะ มิตรดีๆคนดีๆก็เข้ามาใช่ไหมเนี่ยมาตอนวิกฤตนะครับมาช่วยให้เรานั้นชื่นใจมาช่วยให้เราเจอสิ่งดีๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นความรักดีๆนั้นมีเข้ามานะในส่วนของครึ่งปีแรกด้วยนะครับความรักในส่วนของครึ่งปีแรกนี้นะครับนะเขาเรียกว่ามาร่วมกันคิดนะนั่นแสดงว่า คนที่มีคู่ครองแล้วมีครอบครัวแล้วเนี่ยนะครับ ก็ร่วมกันคิดนะความรักก็ยังคงดีอยู่นะคงไม่ได้เหมือนบางลัคนาเขาที่จะมีการสูญเสียรักเลิกลาหย่าร้างอะไรก็ว่ากันไปแต่อันนี้คือมาร่วมคิดมาร่วมลุยนะ ในครึ่งปีแรกร่วมคิดร่วมลุยไปด้วยกันดังนั้นเนี่ยความหวานชื่นนะมันกลับเข้ามาไงนะเงินมันก็ไม่ได้เสียหายอย่างที่บอกนะการดาวการเงินของเรามันก็เดินไปข้างหน้าใช่ไหมเพราะอย่างหลักธรรมชาตินะถ้าเรายังมีทรัพย์อยู่นะ ปัญหาครอบครัวมันก็ยังไม่ค่อยเกิดนะความรักมันก็ยังเดินไปข้างหน้าได้เป็นอย่างดีอยู่นั่นเองเพราะนั้นในภาพรวมของครึ่งปีแรกเป็นปีจะจัดว่าเป็นปีทองก็ได้นะปีทองของชาวลัคนาราศีพฤษภแต่เป็นปีทองในลักษณะ ของคนที่ลุยเต็มที่สู้เต็มที่นะครับ อุปสรรคมาเนี่ยนะเราไม่หวาดหวั่นอย่างเงี้ยนะครับมีความรักที่มาร่วมกันคุยด้วยกันหาเงินด้วยกันนะครับมาไปไหนไปด้วยกันแบบนี้นะรับรองว่าดีแน่นะสำหรับคนโสดนะ ก็ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่มี มุมดาวดีๆเข้ามานะครับความรักมากองอยู่ตรงหน้านะบางทีมีคนเข้ามาแล้วเราก็ต้อง เปิดตัวเองด้วยนะครับในส่วนของปี 2568 ครึ่งปีแรกนั่นเองครับ
ขออัญเชิญบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์เกื้อหนุนบันดาลดลให้กับทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความสงบสุขร่มเย็นร่ำรวยพลิกวิกฤตให้กลับมาเป็นโอกาสได้ในตลอดปี 2568 นี้เลยครับ ท่านใดสนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาที่ a.yor8 ได้ครับ